ยายตั้งชื่อผมใหม่ ยายตั้งชื่อผมใหม่ ว่าไงอ่ะ ทำไมอ่ะ
ผมวีนะสิครับ
โอ้ ผมมีอะไรยายอ่ะลูก
ผมหิวนม
<laughs> หิวนมแล้วทำไมไม่กินนมอ่ะ
ผมวีร้องไห้
ได้ครับได้ค่ะ
ผมโมโห แกใช่ไหม ใช่ยกมือขึ้น ใครพี่คีวียกมือขึ้น
ผมเองผมเอง
ยกมือขึ้นครับ
ผมเองผมเอง
ผมพี่วีนครับ
<laughs> ตีน้อย ตีน้อยครับ ตีน้อย เออ ก็ถ้าหิวก็ต้องกินสิลูก ไม่ใช่โวยวาย เข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหม
เอามาใส่กระโปรงตัวนี้ดีไหมคะชุดยางแม็กซี่
มาแล้วโอเคไหม
ชุดยางแม็กซี่นะคะ ชุดยางแม็กซี่นะคะ
เข้าใจ เข้า
พี่
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
เข้ากันเลย
เนี่ยต้องเอาที่มีเป้าสิลูก
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
อันนี้ไม่มี
งั้นเดี๋ยวกินนมกันเลยนะไม่โวยวายนะ
ไม่มีเป้าจะไม่
อันนี้ไม่เจ็บ
ตามนั้นนะ
มันจะชื้นชื้น
อืม
ก็จะไม่เจ็บ
อืม
เมสพอเมส